สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกลับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็น iPhone Xs max นะคะ เปลี่ยนหน้าจอ อันนี้เป็นจอเก่าของลูกค้านะคะ นี่นะคะ เช็คทัชสกรีนนะคะ นี่นะคะทัชสกรีน ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ไม่หลุดนะคะ แล้วก็สัมผัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่นะคะ หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ทูทูนไปใช้งานได้นะคะ นะคะ แล้วก็ชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ หนึ่งจุดสอง แล้วก็สัญญาณซิมขึ้นสองขีดนะคะ สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นสามขีดนะคะ นี่นะคะ Wi-Fi เปิดใช้งานได้ Bluetooth เปิดใช้งานได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ปุ่มล็อกนะคะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ ลดเสียงได้ เพิ่มเสียงได้นะคะ แล้วก็สั่นนะคะ อ่า สั่นทำงานนะคะ ตัวเครื่องสั่น ต่อไปสแกนหน้านะคะ สแกนหน้าใช้งานได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ นี่จะเป็นกล้องหลังนะคะ กล้องหนึ่งคูณ อันนี้จะเป็นกล้องสองคูณนะคะ อ่า โฟกัสนะคะ นี่กล้องหนึ่งคูณโฟกัสนะคะ ต่อไปจะเป็นกล้องวิดีโอนะคะ อันนี้กล้องหนึ่งคูณนะคะ อันนี้จะเป็นกล้องสองคูณนะคะ กล้อง slow motion อันนี้หนึ่งคูณ แล้วก็อันนี้สองคูณนะคะ โฟกัส อันนี้ time-lapse นะคะ อันนี้จะเป็นหนึ่งคูณ แล้วก็กล้องสองคูณนะคะ อันนี้จะเป็นกล้องถ่ายบุคคล นะคะ แล้วก็กล้องพาโนนะคะ หนึ่งคูณสองคูณ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังกล้องหนึ่งคูณ อันนี้กล้องสองคูณฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค ต่อไปวิดีโอกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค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 
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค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  เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังกล้องหนึ่งคูณ อันนี้กล้องสองคูณฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค
วิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้ต่อไปแฟลชนะคะ อ่านี้แฟลชใช้งานได้นะคะ ต่อไปบันทึกเสียงนะคะ เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค
เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค
บันทึกเสียงจะมีเสียงซ่านะคะ แล้วก็เช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ ลำโพงบนเสียงออกนะคะ เซ็นเซอร์ตอนโทรทำงานนะคะ ลำโพงล่าง
สำนักงานประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการครับ สำนักงานประกันสังคม กด หนึ่ง กรมการจัดหางาน กด สอง กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กด
ใช้งานง่าย ต่อไป เช็คสุขภาพแบตนะคะ นี่นะคะ สุขภาพแบตในตัวเครื่องจะมี หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ